ฟังกัน1 2 3ตาดาดันตันตันตาดาดำตัมตัมตาดาดำตัม เลโดลาโดเลแถวกลางโดลาซอนลาลาซอนมี ซอนแถวขวาหมดซอนมีเลมีมีเลโดเลโดลา ย้อนขึ้นมามีเลโด มีเลโดเรมีเลมีซอน มีซอนลาตาดาดำตามตามตาดาดำตามตามตาดาดำ เนี่ยหัดช้าๆให้ชัดก่อนพอช้าได้คล่องดีแล้วทีนี้หัดเร็วแต่วันนี้ยังไม่ต้องหัดเร็วก็เตรงเต็งเต็งเตรงเต็งเต็งเตรงเต็งเต็งเห็นไหมเตรงเต็งเต็งหยุดรอจังหวะเตรงเต็งเต็งปั๊บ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 เตรงเต็งเต็งกลับเตรงเต็งเต็งปั๊บเตรงเต็งคุมช่องไฟของมันด้วยคุมจังหวะขณะที่สะบัดคุมจังหวะให้อยู่กับที่ด้วยให้มันนิ่งนิ่งไม่เร็วขึ้นไม่เร็วขึ้นด้วยอันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาอีกหน่อยละ นะคะ อ่ะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมที่บ้าน